กับกลยุทธ์การ หมุนกลุ่มเล่นนะครับ ก็มาจากการที่เรา จะสังเกตได้นะครับจาก sector ครับแต่ละอันนะครับแต่ละ sector ของ SET Index นะครับของตลาดบ้านเรานะครับ ว่า โดยปกติแล้วมันจะไม่เคลื่อนไหวไปในทางเดียวกันพร้อมๆกันนะครับ มันจะมีกลุ่มบางกลุ่มแดงบางกลุ่มเขียวบางกลุ่มขึ้นบางกลุ่มลงนั่นนะครับ บางกลุ่มก็จะอยู่เฉยๆนะครับ ก็เหมือนสภาวะตลาดทั่วๆไป นะครับแม้กระทั่งตลาดสดหรือตลาดจริงก็ตามมันจะไม่มีร้านไหนขายดีพร้อมกัน มันก็จะมีบางร้านขายไม่ดีบางร้านขายดีนะครับ มาดูในเรื่องของ หุ้นนะครับว่า ถ้าเราทราบแล้วนะครับถ้าเห็นจากเห็นจากดูจากกระดานนี้ก็ได้นะครับว่า วันนี้กลุ่มเกษตรลงนะครับกลุ่มแบงก์ลงนะครับกลุ่มวัสดุลง กลุ่มปิโตรลงนะครับ กลุ่มพาณิชย์กลุ่มสื่อสารกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับกลุ่มพลังงาน นะครับกลุ่มสื่ออะไรพวกนี้นะครับ เขียวขึ้นมานะครับขึ้นมานะครับกลุ่มไฟแนนซ์ลง นะครับจะเป็นการสลับไปสลับมานะครับมันจะไม่ขึ้นพร้อมกันทีเดียว ดังนั้นนั่นหมายถึงว่า คนที่มาลงทุนในตลาดเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีเงินก้อนโตนะครับต้องมาลงพร้อมๆกันทีเดียว และท่านนักลงทุนก็ไม่จำเป็นต้องหาเงินมาลงทุกๆทุกๆกลุ่มทุกๆ sector นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราจับจังหวะการลงทุนได้นะครับ เราจับจังหวะการลงทุนได้ว่า เราจะลงทุนตรงไหนกลุ่มไหนเล่นเป็นรอบนะครับเล่นเป็นรอบโดยไม่ต้องเล่นเป็นรายวันก็ได้เล่นเป็นรอบก็ได้ นะครับว่าเราควรจะลงทุนกลุ่มไหนตรงนี้เขาไปเล่นตรงไหนกันนะครับมาเล่นตัวไหน ไม่จำเป็นต้องว่าเราชอบกลุ่มแบงค์นะครับแล้วเราก็ลงทุนแต่กลุ่มแบงค์ ถือกลุ่มแบงค์ไปนานๆ ถือไปยาวๆนะครับมันไม่มีประโยชน์อะไรที่จะทำอย่างนั้น นะครับถ้าถึงจุดที่ มันเป็นจุดที่พักตัวของกลุ่มแบงค์นะครับ ถ้าเราขายหุ้นลงไปแล้วเราไม่ได้ทำอะไร นะครับถ้าท่านเรียนรู้เรื่องเทคนิคแล้วท่านจับจังหวะได้ท่านเก่งแล้ว นะครับ พอถึงจุดที่ กลุ่มแบงค์ขึ้นไป peak ท่านขาย นะครับขายเสร็จท่านไม่รู้เงินไปทำอะไร นะครับพักถือไว้ก่อนแล้วเพื่อจะรอลงทุนกลุ่มแบงค์อีกทีหนึ่งอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดท่านที่ ไม่ได้ยึดติดว่าจะต้องลงทุนกลุ่มไหน กลุ่มเดียวนะครับ ลงทุนตรงกลุ่มไหนก็ได้ที่สามารถทำกำไรให้ท่านได้นะครับท่านเป็นคนที่หูตาฉับไว เป็นคนที่ เก่งเรื่องเทคนิคนะครับท่านก็สามารถ เข้าไปหาจังหวะการลงทุนได้นะครับว่า วันนี้อาจจะลงทุน กลุ่ม แบงค์นะครับเมื่อถึงกลุ่มแบงค์ขึ้นไปถึง peak แล้ว กลุ่มไหนที่กำลังจะ เคลื่อนตัวขึ้นมาหรือว่าจะมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้น ท่านก็ย้ายเงินไปลงกลุ่มนั้นนะครับโดยก็มาเปิด ดูกราฟจากราย sector พวกนี้ก็ได้นะครับว่า ว่า ตัวไหนนะครับน่าจะทำฟอร์ม รูปแบบที่จะขึ้นหรือจะลงนะครับเพราะว่า cycle ของแต่ละกลุ่มเนี่ย มันจะเคลื่อนไหวไม่พร้อมกันนะครับ นักลงทุนรายใหญ่ที่เขาลงทุนนะครับถ้าเขาลาก ดัชนีไปหรือลากตัวหุ้นไปนะครับหรือกระทั่งพวกกองทุนนะครับ เขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้เงิน มากมายมหาศาลนะครับเขาจะเคลื่อนไหวทีละกลุ่มทีละกลุ่ม ลากกลุ่มนี้ขึ้นไป นะครับขายทำกำไร แล้วก็ไปซื้อกลุ่มหนึ่งนะครับดักรอไว้ก่อน แล้วก็ลากขึ้นสลับให้รายย่อยงงเล่นนะครับหรือหลอกล่อให้หูตาลายนั่นเองนะครับว่ากลุ่มนั้นขึ้นกลุ่มนี้ลงนะครับเราตามไม่ทัน เราเห็นกลุ่มนี้ขึ้นคมคมคม แล้วก็เข้าไปซื้อปรากฏว่า ก็เข้าไปที่หลังเขาเขาขายให้เราแล้วนะครับเพราะงั้น กลยุทธ์หมุนกลุ่มเล่นเนี่ย เราต้องทำกำไรในจังหวะที่กลุ่มของเราเขียวๆนะครับเราขึ้นไปถึงจุดพีคแล้ว จากการที่เราเก่งเรื่องเทคนิคแล้ว นะครับมาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าทุกๆท่านเนี่ย ก็ น่าจะมีทักษะมากขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วนะครับว่าถ้าท่าน ขายหุ้นไปแล้วเพื่อจะรอรับกลับซื้อกลับก็ได้หรือว่ากล้าที่จะเปลี่ยนกลุ่มนะครับโดยที่ โดยที่ท่านต้อง เล่นกลุ่มที่เป็นกลุ่มนำจะดีกว่านะครับ กลุ่มนำก็จะมี กลุ่มแบงค์นะครับกลุ่มวัสดุนะครับกลุ่มปิโตร กลุ่มสื่อสารนะครับกลุ่มพลังงานนะครับ กลุ่มไฟแนนซ์นะครับ กลุ่มแล้วก็ กลุ่มรับเหมานะครับแล้วก็กลุ่มขนส่งนะครับ แต่ตอนนี้กลุ่มขนส่งก็เริ่มจะ มีความสนใจลดน้อยลงไปนะครับเรื่องของกลุ่มเรือนะครับว่า ตอนนี้ไม่ใช่เป็นไซเคิลของกลุ่มเรือนะครับ ฉะนั้นการเล่นกลุ่มนำเนี่ยมันจะมี สภาพคล่องนะครับแล้วก็จะมีคนมาเล่นเยอะนะครับเราก็สามารถ หมุนกลุ่มเล่นได้นะครับโดยเลือกเป็นตัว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 นำของ ของแต่ละกลุ่มก็ได้นะครับ ยกตัวอย่างเราลองดูก็ได้ครับ ถ้าเราเปิด กราฟแบบนี้ไว้นะครับว่า ให้เห็นเป็น สี่ห้า กลุ่มหรือว่าเราจะเปิดทีละกลุ่มก็ได้เพื่อตรวจสอบดูจังหวะการลงทุน ของเราว่าควรจะทำยังไง นะครับ อย่างเช่นวันที่ยี่สิบนี่นะครับ กลุ่มแบงค์ได้ขึ้นมานะครับพีขึ้นมาที่กรอบบนโบลิงเกอร์นะครับ ท่านอาจจะเห็นว่ามัน peak แล้วมันเป็นการ rebound ขึ้นมาของกลุ่มแบงค์หลังจากที่มันแรลลี่ขึ้นมาเยอะๆเห็นไหมครับว่ากลุ่มแบงค์นี่ก็ มีสัญญาณ divergence ตรงนี้นะครับ นะครับ ถ้าท่านขายออกตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ไปรอลงทุนเราจะรอรับกลับหรือไปรอลงทุนกลุ่มอื่น นะครับวันที่ยี่สิบเนี่ยผมดูยกตัวอย่างให้ดูก็ได้นะครับวันที่ยี่สิบถ้าท่านขายกลุ่มแบงค์ออกนะครับ แล้วท่านไม่รู้จะเอาเงินไปไหนท่านก็ตรวจสอบดูว่า กลุ่มไหนเนี่ยน่าจะ ไปลงทุนได้นะครับเพราะว่า วันที่ ยี่สิบนะครับของกลุ่มแบงค์นะครับราคาแตะขอบบนและ เส้นค่าเฉลี่ยกำลังจะตัดลงมานะครับเส้นค่าเฉลี่ยตัด ตรงนี้ท่านก็ขายนะครับดู อาร์ เอส ไอ นะครับ สวิง ตัดลงมาตรงนี้นะครับ นะครับ ท่านขายออกไปก่อนนะครับดูแล้วกลุ่มแบงก์อาจจะยังไม่ดีแค่ rebound แล้วก็จะลงต่อ อะไรก็แล้วแต่ท่านขายออกไป นะครับ วันที่ยี่สิบท่านขายไป ถ้ามาดูกลุ่มพลังงานนะครับ กลุ่มพลังงานในวันที่ยี่สิบ นะครับเป็นสัญญาณ ตัดขึ้น เห็นไหมครับว่า เอ็ม เอ ซี ดี Histogram ได้ตัดเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นไป แบบนี้นะครับตอนนี้ก็ยังถือได้จนปัจจุบันนะครับตอนนี้ทิศทางของกลุ่มพลังงานจะเป็นขาขึ้นท่านก็ถือไปก่อน นะครับโดยเบสิกที่ท่านมีนั่นแหละครับตรงไหนที่จุดควรจะขายแล้วนะครับท่านดูแล้วว่า อะไรก็เข้าเขต เจ็ดสิบแล้วอาจจะ พุ่งขึ้นไปหน่อยท่านอาจจะขายแล้วมองหากลุ่มอื่นก็ได้ นะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าท่าน ขายกลุ่มแบงค์ไปแล้วก็มาเข้ากลุ่มพลังงานมาเปลี่ยนกลุ่มเล่นพลังงานพลังงานทำท่าจะไปนะครับเหมือนการยกตัวขึ้นแบบนี้ นะครับถ้าท่านโยกเงินถูกจังหวะท่านก็สามารถทำเงินเอาเงินมาต่อเงินได้อีกใช่ไหมครับ ขณะเดียวกันถ้าท่านถือกลุ่ม property นะครับ ตัวที่ยี่สิบเหมือนกันนะครับว่า ดูแล้ว อาร์ เอส ไอ ตัดลงมาแบบนี้ใช่ไหมครับ ในกลุ่ม property จะไม่ดีแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการ confirm สัญญาณโดย เอ็ม เอ ซี ดี histogram ตัวนี้ได้ตัดลงมาอีก นะครับเส้นค่าเฉลี่ยก็ตัดลงมา ตอนนี้ราคาก็มุดอยู่ด้านล่าง นะครับ อยู่มุดอยู่ด้านล่างเส้นค่าเฉลี่ย ตรงนี้เป็นสัญญาณขายตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับแล้วมา confirm ตรงนี้อีกทีนึงด้วย นะครับ แล้วท่านขายตั้งแต่วันที่ยี่สิบเป็นต้นไปตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมารอรับด้านล่างได้เลยนะครับในกลุ่ม property ดู อาร์ เอส ไอ ดูท่าทางจะเหนื่อยหน่อยนะครับ เราก็ต้อง ไกลจากกลุ่ม property ไปก่อนแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้ววันที่วันที่ยี่สิบเหมือนกันนะครับ เราไปดูตรงกลุ่มไหน เราอาจจะมาเข้า กลุ่มสื่อสารก็ได้ในวันที่ ยี่สิบสามนะครับเราขายวันที่ยี่สิบแล้วมาเข้าวันที่ยี่สิบสามทำไมเข้า กลุ่มสื่อสารครับเห็นไหมครับ เห็นสัญญาณไหมครับว่า นี่เป็นสัญญาณ convergence นะครับ ราคาหุ้น ของกลุ่มสื่อสารดัชนีของกลุ่มสื่อสาร ทำโล ดัชนีต่ำลงกว่าเดิม นะครับแต่ เอ็ม เอ ซี ดี Histogram ยกขึ้นนะครับแบบนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ ราคาได้ทะลุกรอบ Bollinger Band ลงมานะครับ แล้วเกิดสัญญาณ Convergence แบบนี้นะครับ แล้วก็กำลังจะตัดสู้ขึ้นไปนะครับเห็นไหมครับว่า หลังจากที่เราเห็นสัญญาณแบบนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเราเข้าซื้อไปนะครับเราก็มีโอกาสทำกำไรได้ นะครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับว่า เราโยกเงินจาก property มาวันที่ยี่สิบขายไปแล้วแล้วอีกสามวันต่อมา เรามาเข้ากลุ่มสื่อสารณวันนี้นะครับ หรือว่า มาเข้ากลุ่มพลังงานนะครับแล้วก็ ย้ายมาเข้าสื่อสาร ที่เราก็สามารถ ทำกำไรได้นะครับโดยการกลยุทธ์หมุนกลุ่มแบบนี้โดยเราไม่จำเป็นต้อง เล่นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง เพียงกลุ่มเดียวนะครับทุกๆวันท่านก็มาตรวจ ดูแต่ละ sector ว่าเออ sector ของเราที่เราลงทุนเนี่ย มันทำท่าจะเป็นยังไงนะครับอาจจะปรับตัวลงหรือเปล่าและถ้าเกิดว่าเราของเราจะปรับตัวลงเนี่ยมีกลุ่มไหนที่กำลังจะขึ้นบ้างนะครับ เราก็ สามารถเข้าไปหากลุ่มนั้นเพื่อการลงทุนได้นะครับ นี่ก็เป็นกลยุทธ์ ในการเปลี่ยนกลุ่มหมุนเล่นนะครับอย่าไป ถือ หุ้นนานๆนะครับซึ่ง การถือหุ้นนานๆไม่ใช่ความผิดนะครับแต่ว่าจะทำให้ โอกาสเอาเงินเราไป ต่อยอดทำกำไร มันก็ จะน้อยลงนะครับเราก็ใช้เงินทำงานให้เรา ได้ช้าลงนะครับถ้าเราหมุนกลุ่มเป็นเราเลือกอย่างถูกต้องนะครับ เราก็สามารถมีเงินเพียงเล็กน้อยนะครับแต่สามารถ ทำกำไรได้อย่างมหาศาลนะครับถ้าท่าน เป็นคนขยันแล้วก็ตรวจดู แต่ละ sector อยู่บ่อยๆนะครับ